สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ Roong สิพามาเฮ็ดยำขนมจีนแบบง่ายๆนะคะเนาะ บ่มีหยังมากมายนะคะยำแบบไม่มีน้ำปลาร้ากินแต่ก็แซ่บมากเลยนะคะ ในต่างแดนของ Roong นะคะเนาะ อันนี้ผักที่ Roong ให้เบิ่งก็เป็นผักอันผักบุ้งฝรั่งเนาะค่ะเนาะ Roong ก็ไปเก็บมาข้างทางแล้วก็เอามาลวก อันนี้ก็จะเป็นผักสดที่มีแตงกวาผักชีผักชีลาวสลัดแล้วก็อ่าบักถั่วฝักยาวแล้วก็ต้นหอมแล้วก็บักนาวนะคะเนาะ อ่าในโคกนี้จะเป็นบักพริกนะคะบักพริกแห้งเนาะค่ะบักพริกแห้งที่ Roong ตำไว้แล้ว เพราะว่าบักพริกผงมันเหลือนิดเดียวนะคะบ่มีกินแล้วนะคะเนาะเหลือบักพริกแห้งบ่กี่เม็ดนะคะเนาะก็เลยเอามาตำใส่นะคะเนาะก็ตำไปประมาณห้าเม็ดใหญ่ๆนะคะก็ถือว่าเผ็ดมากเลยนะคะทุกคนค่ะบักพริกอ่าบักพริกแห้งนะคะมันเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านสวน Roong ก็สิเอาไปปลูกเพิ่มนะคะเนาะแล้วก็ Roong สิใส่บักพริกผงนะคะพริกผงลงไปนะคะทุกคนค่ะเทหมดเลยค่ะเหลือส่ำนี้แหละ <laughs> ตอนแรกว่าสิเหลือไว้เฮ็ดแจ่วนะคะเนาะก็เลยคิดว่าโอ๊ยกระเทินแล้วนะคะเนาะก็เลยใส่มันหมดโลดค่ะก็สิใส่น้ำบักอ่าบักขามเปียกนะคะเนาะเหลือบักขามเปียกอยู่ประมาณหน่อยหนึ่งก็เอามาต้มนะคะบ่ได้ต้มนะคะก็ใส่น้ำร้อนลงไปใส่ประมาณห้าห้าช้อนนะคะเนาะสี่แล้วก็ห้าช้อนนะคะโอ๊ยหกช้อนนะคะใส่ประมาณหกช้อนนะคะเนาะแล้วก็ตามด้วยอ่าน้ำปลาเนาะคะเนาะ Roong เพิ่งไปได้น้ำปลามานะคะจากอ่าร้านจีนมานะคะมันบ่แม่นสูตรเก่านะคะเนาะอันนี้มันเป็นสูตรใหม่มันสิออกหวานๆแหน่ Roong สิบ่ใส่น้ำตาลนะคะเนาะแล้วก็สิใส่อยู่ประมาณสามช้อนมันออกสิออกเค็มหวานนัวๆนะคะอันต่อไปคลิปหน้า Roong สิบ่ใส่ผงนัวนะคะอันคลิปนี้ Roong พอ Roong ชิมแล้วเอ่อบ่น่าจะต้องใส่นะคะแล้วก็บีบบักนาวสดลงไปค่ะทุกคนค่ะเอาไปวางไว้อันในหม้อผักบุ้งก่อนนะคะเนาะบีบลงไปสองชิ้นใหญ่ๆนะคะเนาะมันก็ไหนก็บ่ก็ Roong เป็นคนที่มักกินเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อที่มักเว้าอันคำว่าเนาะค่ะเนาะมันติดเนาะค่ะเนาะนั่นอ่ะต่อไปนะเราจะมาปรุงรสด้วยอีกผงนัวนะผงนัวลงไปเพิ่มความแซ่บใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะเอามาเบิ่งค่ะสิใส่หลายบ่ค่ะปกติ Roong ก็อัดเป็นนี่แหละค่ะแต่เผอิญลูกทั้งลูกทั้งแม่ย่าทั้งแฟนนะคะตอนนี้ Roong อยู่บ้านบ้านในเมืองอยู่นะคะเห็นบ่กล้องก็จะสั่นเพราะว่าลูกจับขากล้องเนาะค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะคนๆๆแล้วก็เอามาซิมนะคะ จะบอกไว้ว่าบ่มีน้ำปลาร้าก็แซ่บเวอร์นะคะ ทุกคนค่ะอยากให้ให้ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งนะคะแซ่บอีหลีค่ะบ่ได้ญ้องเจ้าของเดะแต่มันแซ่บอีหลีแหมค่ะสำหรับคนบ่กินอันน้ำปลาร้าสำหรับคนที่ติดปลาร้าก็จะอีกแซ่บแบบหนึ่งแต่อันนี้ใส่น้ำมะขามเปียกที่มันเป็นสีดำๆหรือสีหยังก็ช่างเนาะค่ะเพิ่มน้ำมะขามเปียกลงไปให้มันเป็นสีนัวๆเนาะใส่เส้นขนมจีนลงไปค่ะเส้นขนมจีนนี่ยาวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ Roong ซื้อมาอันห่อนี่สองร้อยห้าสิบรูเบิลนะคะราคาขึ้นโอ้โหแบบเป็นตาบ่อยากกินขนมจีนเลยค่ะมันขึ้นแบบ double เลยนะคะ double เลยนะคะแต่ก่อนซื้อแค่ร้อยยี่สิบนะคะตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะเล็กน้อย Roong คิดว่าราคาจะขึ้นไปสามร้อยพุ่นค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เทผักลงไปค่ะผักสดนะคะเนาะถั่วฝักยาวหั่นนะคะแล้วก็ Roong ไปได้อันผักบุ้งฝรั่งมานะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ซิมแล้วนะคะกินลงไปแล้วนะคะกินลงไปแล้วนะคะทุกคนคะ Roong ก็รู้สึกว่าใบมันบ่ค่อยแซ่บนะคะเหลือจะเหลือแต่ก้านมันนะคะก้านมันสิแซ่บกว่าใบมันอีกนะคะแล้วก็ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะก็แซ่บมากคือเก่าสำหรับ Roong นะคะแซ่บมากสำหรับคนต่างแดนนะคะทุกคนผู้ใดบ่ทันได้เคยลองก็ต้องเอามาลองเบิ่งนะคะเนาะต้องอันเอาเขาเอิ้นหยังว่าปอกอ่าเปลือกบ่แม่นเปลือกค่ะเขาเอิ้นหยังลอกลอกลอกตรงอันที่มันเป็นอ่าเขาเอิ้นหยังน้อ Roong ก็จำบ่ได้เนาะคือลอกเอาเอาหนังหนังเยื่อหุ้มมันออกก่อนไหมค่ะคือลอกเอาออกก่อนแหมแล้วเอามาลวกเนาะค่ะเนาะมันถึงสิแซ่บแต่ใบมัน Roong บ่มักค่ะ Roong รู้สึกว่า Roong กินแล้วมันมันมันบ่แซ่บแหมค่ะพอมากินโดนก้านมันนะคะก้านมันแซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ Roong ก็สิขอตัวไปกินก่อนนะคะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ Roong แหน่เด้อค่ะมื้อนี้ Roong บ่ได้อ่าจัดจานนะคะเด้อยากลูกยากแฟนยากแม่ย่าเนาะค่ะเนาะหลายคนโอเคค่ะไปกินกันเลยค่ะแซ่บๆนำกันจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย